ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ทั้งหมดเป็นกิจกรรมการอัญเชิญ 10 ใบฟรี เราจะได้สิทธิ์สุ่มฟรี 10 ใบต่อวันทั้งหมด 70 ใบ ของวันก่อนไม่ได้มา สุ่มของวันนี้ก็จะไม่ได้ขึ้นมาสุ่มรวดเดียว 20 จะยังคงจำกัดอยู่แค่ 10 ใบต่อวัน กติกาการอัญเชิญเรียบหรู หากเรายังไม่ได้รับชิกิกามิ SP SSR หลังจากการรับอัญเชิญในครบ 69 ใบ การันตีชิกิกามิ SP SSR ในการอัญเชิญใบที่ 70 เพียงครั้งเดียว มาค่ะ เรารวบยันเอาไว้ในดีแล้วนะ ก็มาสุ่มเนาะเพื่อออกสักคนน้ำเกลือกันนะ
リ、ヨ、ト、シャ、カイ、
จะออกมาไหมนะ
急急如律令。
どいてください。
怠慢か。
でないと。
最初は
ไม่ออกแล้วนะแบบเนี้ย
私の一族はみんな天性の踊り子だよ。
僕はここにいますよ。
私の一番大切なお友達。
尻尾で打っちゃうよ。
会いに来たわよ。私が来たら
痛いかも。一つかけてみるゲロ。
感謝なさい。
<laughs> แง่10ใบได้ไปออกสักคน เข้าสู่วันที่2อย่างรวดเร็ว ดูสิว่าวันนี้เราจะออกชิกิกามิ SP SSR
ヨ、ト、
หรือว่าจะออกพรุ่งนี้กันคะ
急急如律。
คนแรกเราได้คามิกุยสมดาว
お兄ちゃん、
ถ้าจะยากแล้วแฮะ
どこにいるの？
นี่สินะกาชาน้ำเกลือก่อนพบปะ JP แห่งแสงสว่างอามาเทระสุ
兄ちゃん、どこにいる
拙者の体より強靭なものは
の？私の一族はみんな天性の
ないでござる。
灰になって散りなさい。
踊り子だよ。
เรายังไม่แตกชิกิกามิ SP SSR นะคะ
ものは
ทำในสถิติจนได้อาล้วน
ない。
วาดไปเสร็จเหลือก้านไปตรงนี้
急急如律令。万感の章読み、万里の道を
勝利の
พอ
行く。
兆しが見えてきました。
แบบว่าตั้งใจวาดออก SR 2 คนก่อนเลยแฮะ
私の一族はみんな天性の踊り子だよ。
เชื่อว่าเราไปดู70โรกันนะ
あなたの罪を洗ってあげます。
しんしんと雨が降る。
ภาพตัดอันนี้เดายาก
私を呼んでいるようね。
เจนฮิเมะคนที่2หรือว่าต้องเรียกว่าคนแรกเปล่านะ
寂れた衛星の上にもう一度歌声を響かせてみせる。
นึกว่ากาชานี้จะปล่อยสนุกเก๋อะ อย่าบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชาวทะเล ทุกคนช่วยด้วย
私の一族はみんな天性の踊り子だよ。
さあ、運試しと行くゲロか。
คืนนี้ลองวาดบางสิ่งที่เหมือนกับดวงอาทิตย์เพราะเรารู้ว่าถ้าวาดจะออกมาต้องเหมือนกับดวงจันทร์
と、しゃ、ち、列、在、前。
แค่นี้ด่ะดอกไม้ไฟ
急急如律令。
ไปไปมามาออกแนวที่กำวนะ
正義は必ず勝つ。
よろしくな。
ไว้ลูกจ๋า อะไรโดนบันดาลใจลูกคะ
私は運命の軌跡を司っている。
เก๋อะว่าดาวดอกไม้ไฟออกสเกตดาวซูซูกิ เมื่อวานลองวาดไบโครเวอร์ออกความหวังเซฮิเมะ
あら、
รอบนี้ออก 2 SSR
いじめられるのがお好きなようね。
ได้ละมั้ง แต่ว่าซูซูกิเต็มมาแบบนี้คิดอะไรกันแน่คะลูกจ๋า
しんしんと雨が降る。私を呼んでいるようね。
僕たちの遊び相手になってくれる？
オイラがいないとダメなんだろ。
私の息吹でお目覚めよ。
何かがおかしいのう。
เดินทางมาถึงคืนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ต้องว่าสื่อถึงจุดจบ
急急如律令。
痛いかも。
眉から出た私を見て、綺麗だと思う。
ไม่ได้บอกให้สื่อว่าจบแล้วโชคชะตา ปิดท้ายด้วยอานโดนสุดยอด สรุปการอัญเชิญยันฟรีทั้งหมด 70 ที่เรารวบรวมทั้งหมด 7 วัน เราได้ SSR ชิกิกามิทั้งหมด 2 ท่าน เซนฮิเมะเพิ่งได้นะคะ ถ้าไม่นับไปถ่ายเศษเซนฮิเมะจากเศษคงไม่มาถึงวันนี้หรอก ขอบคุณคิวนะคะที่ช่วยกันดันเศษเซนฮิเมะให้เนาะ แล้วก็อีกคนซูซาบิ มาดูกันว่าทำไมเราถึงขึ้นเป็นคนรักของซูซาบิ ดูสภาพจำนวนก็คงที่จะเดาออกกันนะ
私は運命の軌跡。
ได้ซูซาบิทุกรอบนะคะ <laughs> ให้ตายเถอะ คนอื่นเขาก็มีนะ แต่ว่าไปเท่าคนนี้ไง ของทุกคนเปิดได้ใครคนไหนก็สามารถมาอวดในคอมเมนต์ได้นะ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ